สวัสดีครับสำหรับแฟนคลับนะครับของ ซี ซี ดับเบิลยู โอ นะครับลูกค้าของ ซี ซี ดับเบิลยู โอ ทุกท่านแนะนำให้เบาเสียงก่อนเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่พูดเสียงดังมากนะครับถ้าเกิดพูดแล้วใครคิดว่าอุ้ยเสียงดังเกินไปเบาเสียงก่อนนิดนึงนะครับแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับของผมทุกคนนะครับใครที่ดูอยู่นะครับตอนนี้นะครับในเพจของ ซี ซี ดับเบิลยู โอ นะครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับเยอะๆขอให้ยอดวิวเยอะๆเพราะว่าถ้าเกิดยอดวิวน้อยเนี่ยเขาเลิกจ้างผมแน่ อย่างต่ำวันนี้เนี่ย พันสองพันวิวต้องมีผมไม่รู้ว่าปกติ ซี ซี ดับเบิลยู โอ เขาไลฟ์กันมีคนดูกี่คนแต่ว่าเขาบอกว่านี่คือครั้งแรกของการไลฟ์ ซี ซี ดับเบิลยู โอ นะครับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับแชร์ก่อนนะครับแชร์กันเยอะๆแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะอ่านคอมเมนต์แทบจะทุกคนนะครับใครที่คอมเมนต์เข้ามาครับครั้งแรกของการไลฟ์ ซี ซี ดับเบิลยู โอ วันนี้จะมีคอลเลกชันพิเศษนะครับที่ผมเนี่ยจะเป็นพ่อค้าและขายเสื้อผ้าคอลเลกชันพิเศษของ ซี ซี ดับเบิลยู โอ ปกติคอลเลกชันพิเศษของเขาเนี่ยจะไม่มีลดราคา แต่วันนี้ครั้งแรกกับคอลเลกชันตรุษจีนแล้วก็วาเลนไทน์ทุกสินค้านะครับที่อยู่ในไลฟ์นะครับถ้าเกิดซื้อวันนี้หรือว่าสั่งวันนี้นะครับพิเศษลดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะบอกวันนะครับวันนี้ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสำหรับคอลเลกชันใหม่หรือว่าคอลเลกชันพิเศษมี สาม ช่องทางนะครับสำหรับการสั่งซื้อเสื้อผ้าของ ซี ซี ดับเบิลยู โอ ช่องทางแรกนะครับ ทั้งแฟนคลับของ ซี ซี ดับเบิลยู โอ แล้วก็ เอฟ ซี ของผมนะครับจดก่อนเลยนะครับช่องทางแรก ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ซี ดับเบิลยู โอ ดอท คอม อันนี้คือช่องทางแรกนะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือ ไลน์ Official at ซี ซี ดับเบิลยู โอ Pop Up แล้วก็สำหรับลูกค้าของ ซี ซี ดับเบิลยู โอ ที่เคยไปซื้อ ซี ซี ดับเบิลยู โอ ตามสาขาโน่นนี่นั้นนะครับเขาก็จะมี ไลน์ ของแต่ละสาขาอยู่แล้วนะครับก็สามารถพิมพ์ไปหาพนักงานนะครับแล้วก็ถามเสื้อผ้าแล้วก็สั่งซื้อกันได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับสินค้าไลฟ์นะครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะซื้อของขวัญอะไรวันวาเลนไทน์ให้กับแฟนเราหรือว่าพ่อแม่เราครอบครัวเราซื้อให้เพื่อนซื้อให้ตัวเองซื้อ ซี ซี ดับเบิลยู โอ วันนี้โคตรคุ้มบอกไว้เลยซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับส่งฟรีถึงบ้านถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ถ้าซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะวันนี้มีสองคอลเลกชัน อยากดูคอลเลกชันไหนก่อนพี่ส้มคนคอมเมนต์มาส่วนมากว่าอยากดูคอลเลกชันไหนก่อน มีทั้งวาเลนไทน์แล้วก็ตรุษจีนนะครับมีไหมครับพี่ขอดูหน่อยคอมเมนต์คน นี่นะครับคอมเมนต์นะครับแชร์กันเยอะๆนะครับเฮ้ยหนึ่งพันคนแล้วไม่อายคนแล้ว ขอสักสองพันแล้วกัน สองพัน นี่แชร์เยอะๆแชร์เยอะๆเขาจะได้จ้างผมอีกนะครับแชร์เยอะๆนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พิเศษนะครับส่วนลดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงสิบสี่กุมภาพันธ์แต่ว่าถ้าเกิดซื้อ ซี ซี ดับเบิลยู โอ ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับส่งฟรีถึงบ้านถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับอ่ามาแล้วครับสมมติคอมเมนต์ก็นี่โปรปังมากวันนี้จบแล้วสั่งนะจบแล้วสั่ง อ่าโอเคเดี๋ยวจะแนะนำชุดแรกแล้วนะพี่นะ วันนี้เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนายแบบแล้วก็นางแบบของ ซี ซี ดับเบิลยู โอ หล่อแล้วก็สวย Welcome to Live ซี ซี ดับเบิลยู โอ My Model come on Woo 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 สวยหล่อทั้งคู่นายแบบของผมนี่ชุดแรกนี่ตรุษจีนแน่นอนไม่แดงไม่มีแรงเดินแนะนำตัวหน่อย you know แนะนำตัว you know
I forgot.
เอ่อ your name your name ตอนนี้ดูดูคนดู one thousand one hundred view นี่คือเอฟ
Nice.
ซี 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 ดับเบิลยู โอ โอเค What's your name
My name is Pierre.
ฮะ
Pierre.
Pierre
Yeah.
Where you from
I'm from France.
Pierre จากฝรั่งเศสประมือในแบบกันหน่อยครับ Pierre and you คนสวย
My name is Daria and I'm from Russia.
ดาเรีย from Russia โอเคนี่คือชุดแรกนะครับของตรุษจีนนะครับ ซี ซี ดับเบิลยู โอ ปีนี้ถ้าเกิดอยากเฮงนะครับปีนี้ปีวัวถูกไหมครับปีวัวถ้าอยากเฮงเสื้อของเราต้องมีอะไรลายมังกรเพราะว่ามังกรกินวัวใช่ไหมถูกปะล่ะเกี่ยวไหมพี่ ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวอ่ะชุดแรกโชว์หน่อยนะครับนี่คือชุดแรกนะครับลุคแรกนะครับตรุษจีนนี่ตรุษจีนเนี่ยต้องสีแดงใส่สีแดงแล้วก็เฮงใครอยากโชว์ก่อนคนแรกโชว์ เอฟ ซี หน่อยเสื้อผ้าพี่แอร์ you โชว์เสื้อผ้าหน่อย ซี ซี ดับเบิลยู โอ โอเค you move you move หน่อยอ่าโอเค you pose camera and move move โอเค นี่นะครับลุคแรกนะครับมาพร้อมกับเสื้อลายมังกรนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะของคนจีนเพราะเขาบอกว่าตรุษจีนเนี่ยสังเกตดิคนจีนเนี่ยเขาจะนับถือมังกร เอ่อ Chinese people เอ่อ believe in dragon
I know.
if you have dragon in your shirt you will rich you will rich นี่ตัวนี้นะครับอ่าดูอยู่นะครับสำหรับผู้ชายนะครับตรุษจีนนะครับต้องใส่สีแดงนะครับแล้วก็เสื้อของ ซี ซี ดับเบิลยู โอ นะครับตัวนี้นะครับดูนี่ ตรงแขนนะครับจะมีนี่ลายมังกรนะครับเป็นยางนูนออกมาในนี้ดูนะครับ สวยงามมากนะครับอ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่แล้วก็ปกติเสื้อผ้าของ ซี ซี ดับเบิลยู โอ เนี่ยเขาจะทำสำหรับผู้ชายนะ ใครที่แบบ ใส่ของ ซี ซี ดับเบิลยู โอ อ่ะถ้าไม่มีกล้ามอ่ะใส่แล้วจะดูเหมือนมีกล้ามจะดูแบบว่าบึกบึนนี่ดูหน้าอกนี่นี่เป็นไงนี่แน่นมากชอบไหมชอบไหม สบายไหมชอบไหมอ่าโอเคนี่นะครับอ่าเสื้อของพี่แอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคานะครับ ปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วันนี้นะครับเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาทเท่านั้น ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเสื้อของผู้ชายนะครับอ่าของผู้หญิงหน่อยลุคแรก ดาเลนโชว์หน่อย อ่านี่ นี่เหมือนกันนะครับโทษนะดูเสื้อนี่ครับข้างหน้านะครับ I don't touch you not touch not touch not touch show just show just show โอเคข้างหน้านี่ไหมครับจะเป็นนี่ยางมังกรนะครับตัวนูนนี่สวยงามมากนะครับแล้วก็มีเขียนว่า ซี ซี ดับเบิล โอ ตัดเหลืองเหลืองตัดแดงอันนี้ใส่แล้วขึ้นมากนะครับใส่แล้วเฮงด้วยเสื้อผู้หญิงนะครับจากปกติเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเหลือหกร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้นนะครับนี่คือลุคแรกนะครับของลุคตรุษจีนนะครับอ่ะแล้วก็ you catwalk show together together โอเคโชว์หน่อยตึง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 ไปตึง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 อ่านี่โอเคโชว์หน่อย pose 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 หน่อย pose อ่าลุคแรกนะครับสั่งเลยนะครับโอเคลุคแรกขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคลุคแรก change change dress change dress มีสิบลุค วันนี้มีสิบลุคนะครับนี่อันนี้นี่นี่อันนี้ เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้ดารงดาราเขาฮิตนะเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใส่แบบ เดี๋ยวนี้ดาราเขาไม่ค่อยใส่ไอ้รองเท้าสีสีแล้วนะ ผมว่าเดี๋ยวนี้ฮิตใส่รองเท้าแบบสีขาวๆอ่ะคู่เดียวจบเลยเพราะว่า รองเท้าสีขาวอ่ะเราจะใส่กับกางเกงอะไรก็ได้ไงใส่กับเกงขาสั้นก็ได้ กางเกงแบบชิโน่ก็ได้เกงยีนขาเดฟขากระบอกได้หมดเลย นี่รองเท้าผ้าใบสีขาวนะครับของ ซี ซี ดับเบิล โอ นะครับปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวันนี้ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท พี่ส้ม ของวาเลนไทน์เราแจกไอ้นี่แจกรองเท้าหรือว่าแจกเสื้อดีผมชอบแจกชอบแจกคนดูแจกเสื้ออ่ะงั้นงั้นเดี๋ยวแจกเสื้อ เดี๋ยวแจกเสื้อรอดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกเสื้อนี่ด้วย เสื้อคอลเลกชันวาเลนไทน์ตรุษจีนแจกชุดหนึ่ง วาเลนไทน์แจกอีกชุดหนึ่ง ตรุษจีนพิมพ์มาว่าอยากได้ ซี ซี ดับเบิล โอ ตัวไหนมีคอกลมคอวีและแขนยาว และก็อยากได้เพราะอะไรอันนั้นหนึ่งชุดนะแล้วก็เดี๋ยววาเลนไทน์เดี๋ยวผมมาเลือกและแจกอีกหนึ่งชุดโอเคโอ้พูดเยอะไปแล้วนะพี่นะ โอเคนะครับโอเคคอลเลกชันตรุษจีนไปแล้วนะครับต่อไปนะครับ เหมาะสำหรับนะครับคนที่มีความรักนะครับเพราะว่าใกล้เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ต้องซื้อชุดนะครับเหมาะกับเทศกาลวาเลนไทน์นะครับ ซี ซี ดับเบิล โอ Collection วาเลนไทน์ Welcome yeah มาแล้วนะครับนี่คือนะครับชุดแรกนะครับของคอลเลกชันนะครับต้อนรับนะครับวันแห่งความรักนะครับวันวาเลนไทน์นะครับเอาของปีแอร์ก่อนนะครับนี่ วาเลนไทน์แน่นอนตรุษจีนสีแดง แต่วาเลนไทน์เนี่ยต้องสีชมพูเป็นสีที่ใส่แล้วนะครับ ดูฟรุ้งฟริ้ง แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีความรักหล่อละมุนอ่าดูนี่ เป็นเสื้อยืดคอกลมนะครับ แล้วก็ปักนี่ ซี ซี O O แต่ความเจ๋งก็คือไม่ใช่แค่ปักเฉยๆนะครับ ตรงขอบของ ซี ซี O O เนี่ยเขาเล่นด้วยนี่ มีสีชมพูเข้มตรงลายปักนะครับ แล้วก็ข้างในเป็นสีน้ำเงินขาว อันนี้เท่มากนะครับ ปกติ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พิเศษเหลือ เจ็ดร้อยสิบสอง บาทสำหรับเสื้อยืดนะครับ คอลเลกชันวันวาเลนไทน์แล้วก็ของผู้หญิง โอเค ดาเรนโชว์หน่อย โอ้อันนี้น่ารัก อันนี้detail ดีมาก โอเค ซี ซี O O with love อ่า มีปักนะครับ ซี ซี O O with love แล้วดูdetail นะครับ โอเค โชว์แขนซ้ายหน่อย แขนซ้าย นี่ แขนซ้ายนะครับ เป็นหัวใจนะครับ เล็กๆนะครับ นี่สองอันนะครับ แล้วก็ แล้วก็ผ้าของเขานะครับ จะเป็นสีชมพูนะครับ ตัดกับสีขาว อันนี้เขาเรียกผ้าอะไรนะพี่ ลาย stripe ลาย stripe stripe คือลายขวาง อ๋อ stripe คือลายลายขวาง นี่เห็นไหมน่ารักมากนะครับ ของผู้หญิงนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาท แล้วซื้อคู่กัน นี่ ซื้อคู่กันเลย ซื้อคู่กันเลย นี่ แฟนกันซื้อคู่กัน ผู้ชาย แปดร้อยเก้าสิบ เหลือ เจ็ดร้อยสิบสอง บาท ผู้หญิง เก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาท เฮ้ย ซื้อคู่กันส่งฟรีนะเนี่ย ส่งฟรีนะ ซื้อคู่กันอะนะวาเลนไทน์นะครับ ใส่คู่กันเลยนะครับ แล้วก็หมวกนะครับ อันนี้หมวกอันนี้นะครับ หมวกอันนี้นะครับ เป็นหมวกสีชมพูนะครับ ลายของ ซี ซี O O ใส่ match กับเสื้อ อันนี้ปกติ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลดเหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับ โอ้โห ซื้อทั้งเสื้อซื้อทั้งหมวกอะสามอันอะยังไม่ถึง สองพัน บาทเลยนะครับ สั่งเลยนะครับ โอเค thank you thank you โปรโมชั่นนี้นะครับนะฮะสามารถซื้อที่ ซี ซี O O นะครับ ได้ทุกสาขา แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากอยู่บ้านแล้วก็สั่งมาที่บ้านนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ มี สาม ช่องทาง แชร์หน่อยสิ ตอนนี้พันสองห้าสิบแชร์หน่อย แชร์หน่อยอ๋อโอเค มีคนจัดกระเป๋าสตางค์มาแล้วนะครับ อยากได้คอกลมแขนสั้นนะครับ ที่ช็อปลดไหมที่ช็อปก็ลดนะ ที่ช็อปก็ลดเหมือนกันนะครับ ที่ช็อปก็ลดเหมือนกันนะครับ อยู่ใกล้สาขาไหนนะครับ ก็ไปสาขานั้น แต่ว่าเมื่อกี้สำหรับไอ้คอลเลกชันวาเลนไทน์นะครับ นอกจากสีที่นายแบบโชว์แล้วนะครับ ถ้าเกิดผู้ชายคนไหนที่คิดว่าสีชมพูนี่ หวานไปสำหรับเรา นี่ มีสีเทาด้วย นี่สีเทาอันนี้แล้วก็ปัก ซี ซี O O สีชมพูอันนี้เหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็เข้มกว่า เข้มกว่าเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีอีกลายหนึ่งนะครับ มีสีขาวแล้วก็สีม่วงนะครับ ปักตรงกลางนะครับ เป็นนกแล้วก็ตัวอักษร ซี ซี O O เสื้อยืดสามตัวนี้นะครับปกติแปดร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ลดเหลือเจ็ดร้อยสิบสองบาทแจกเลย ผมแจกตัวหนึ่ง อ่ะอยากได้สีไหน คอมเมนต์มาเลยผมแจก ตรุษจีนแจกไปแล้วเดี๋ยวแจกอันนี้ด้วย อ่ะอยากได้สีไหนรวมทั้งสีชมพูด้วย คอมเมนต์มาว่าอยากได้เสื้อยืดคอกลมสีไหนของ ซี ซี ดับเบิล โอ เดี๋ยวนิกกี้แจกอีกตัวหนึ่ง มีสีเทานี่แล้วก็สีชมพูที่นายแบบใส่เมื่อกี้แล้วก็มีสีขาวแล้วก็สีม่วงอ่ะโอเค อ่ะโชว์โอเคโชว์ใกล้ๆหน่อยโทษครับผม ขอโทษพี่ขอโทษ พี่ขอโทษครับนี่นะครับอ่ะสีน้ำเงิน คอมเมนต์มาด้วยคอมเมนต์มาด้วยอย่าอย่าเอาแต่นี่ คอมเมนต์มาด้วยว่าอยากได้เพราะอะไรเพราะอะไรอวยลูกค้าหน่อย อวยลูกค้าหน่อยอยากได้เพราะอะไรเดี๋ยวเราเลือกแล้วก็เดี๋ยวแจกให้เดี๋ยวทีมงานติดต่อไปนะครับโอเคขอกลมสีขาวค่ะโอเคนี่สีนี่สีเทานะโอเคนี่สีม่วง นี่สีม่วงนะครับอ่าสีม่วงแล้วก็อันนี้อ่า นี่สีขาวอันนี้นะครับโอเคนะครับ ผมครับ ใครดูอยู่ตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับแล้วก็ไปเอ่อตามไปไลค์ในเพจของ ซี ซี ดับเบิล โอ ด้วยนะครับโอเคต่อเลยมาเลยต่อเลย come on come on มาเลยคอลเลคชันต่อไปมาเลย ประกาศให้โลกรู้เลยว่าเราคือแฟนกัน ใครที่เป็นแฟนกันแล้วก็อยากให้คนอื่นเหม็นความรักของเรานะครับคลั่งรักไปเลย ซื้อนี่ we are a perfect match นะครับ ผมชอบนะเวลาที่แฟนกันแล้วก็ใส่แบบเสื้อยืดคู่กันนะอันนี้แบบดูน่ารักอะแล้วก็เวลาถ่ายรูปลง Facebook ลง ไอ จี อะไรเงี้ยยอดไลค์จะได้เยอะกว่าปกติสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับนี่ผู้ชายนะครับโชว์หน่อยนะครับนี่ นะครับ we are a perfect match แบบเต็มๆนะครับแล้วก็อันนี้คืออะไรอะ ไม่ขีดอะไม่ขีดแบบว่าเรารักกันเนี่ยจุดความรัก ให้ความรักของเรา จุดจุดไฟรัก <laughs> จุดไฟรักเป็นไม้ขีดแบบจุดไฟรักตัวนี้นะครับ ปกติแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับเหลือเจ็ดร้อยสิบสองบาทเท่านั้นโอเคหันโชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่านี่โชว์หน่อยนะครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่โอเคแล้วก็ของผู้หญิงมาลาเลนมาเลย ของผู้หญิงก็เป็นลายคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าลายเขาเนี่ยจะเล็กกว่าของผู้ชาย We are a perfect match เหมือนกันนะครับของผู้หญิงนะครับปกติเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเหลือหกร้อยสามสิบสองบาทเท่านั้นยังไม่พอตอนนี้หมวกที่เขาฮิตมากๆสำหรับวัยรุ่นเนี่ยคือหมวก bucket hat ตอนนี้ถูกไหมฮะหมวก bucket hat เนี่ยเขาฮิตมากๆเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นใส่ออกงานใส่ไปเดินห้างหรือว่าไปทะเลนี่หมวก bucket hat ของ ซี ซี ดับเบิล โอ นะครับห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับลดเหลือสี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทที่สำคัญคือใส่ได้สองด้านใช่ไหมพี่ใส่ได้สองด้านอ่ะโทษนะ sorry โอเคสมมตินี่ตอนนี้เป็นด้านด้านนี้ ด้านนี้โทษนะ sorry นะนี่นะด้านนี้นะอ่าโอเคปึ๊บถ้าเกิดเฮ้ยใส่สีชมพูไปแล้วคนจำได้เรามีหมวกอีกใบหนึ่งสีขาวแต่ไม่ต้องเพิ่มตังค์นี่พลิกพลิกด้านไหน ได้อีกด้านหนึ่งไอซื้ออยู่เอาไหม <laughs> เอาไหมอยากได้ไหมเดี๋ยวซื้อให้ <laughs> โอเค อันนี้นะครับอ่ะหมวกนะครับใส่ได้สองด้านนะครับห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับลดเหลือสี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาท bucket hat แจกคนดูอีกใบหนึ่ง ผมแจกเองอันนี้ผมแจกเอง ผมแจกเองผมผมแจกเอง bucket hat แจกคนดูอีกใบหนึ่งพี่ส้มบอกบอกผู้จัดการก่อน อันนี้แจกเองเท่ากับผมแจกทั้งเสื้อ เสื้อยืดตรุษจีนหนึ่งตัว เสื้อยืดวาเลนไทน์หนึ่งตัวแล้วก็ bucket hat อันนี้นะ ใครอยากได้ bucket hat นะครับคอมเมนต์มานะครับแล้วก็อยากได้เพราะอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้รับเลือกนะครับคุณก็ไปสั่งได้นะครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย thank you thank you โอเคแชร์หน่อยนะครับแชร์หน่อย อยากได้ ซี ซี ดับเบิล โอ ใส่แล้วเท่สีน้ำเงินได้ครับ อยากได้คอกลมแขนสั้นโอเคชอบหมวกมาใส่วันแห่งความรักหมวกอันนี้น่าน่ารักมากนะหมวกอะผมก็ชอบใส่นะเป็นคนที่ชอบใส่ bucket hat แล้วผู้ชายเวลาใส่แบบ bucket hat ต้องใส่แบบใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ปิดหน้านิดๆนะจะดูแบบฮิปฮอปอ่ะอันนี้ดูเท่ ใส่ขึ้นเวทีได้เลยเดี๋ยวแจกแจกแจกหมวกด้วยแจกเสื้อด้วย แล้วก็ อยู่ในเซตเหมือนกันนะครับอยู่ในเซตเหมือนกันนะครับอยู่ในเซตคู่รักนะครับ We are a perfect match นะครับนอกจากมีเสื้อยืดผู้ชายผู้หญิงแล้วก็หมวก bucket hat แล้วนะครับยังมีนี่ด้วย รองเท้าแตะอันนี้เป็นยูนิเซ็กนะนะพี่เนาะ เป็นรองเท้าแตะนะครับ ซี ซี ดับเบิล โอ นะครับดูดูปากนี้ใกล้ๆเลยใกล้ๆนะครับ นี่แล้วก็เป็นปากสีชมพูอันนี้ น่ารักมากเป็นยูนิเซ็กนะครับใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับมีไซส์ทั้งทั้งสองเพศนะปกติราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับวันนี้เหลือแค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทเท่านั้นนะครับใครที่อยากได้นะครับก็ไปเลือกไซส์เอาได้นะครับ ลองไลน์ไปถามตามสาขาก็ได้นี่ถามเขาว่ามีไซส์ไหมอ่ะเนาะ แล้วก็หมวกมีอีกสองใบ อ๋อนี่คือหมวกทุกสีเลยนะ มีหลายสีนะหมวกอ่ะ นี่ โชว์หมดเลย bucket hat มีหลายสีนะครับ นี่มีสีขาวเนี่ยน่ารัก สีขาวแล้วก็ปักชมพูเนี่ยปักชมพูหรือพลิกได้เนี่ย พลิกก็จะเป็นชมพูปักฟ้าอันนี้ จากห้าร้อยเก้าสิบลดเหลือสี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทโอ้โหมีหลายสีพาสเทลอะซื้อไปครบทุกสีเลย ซื้อไปให้หมดเลย ไว้ ผมใส่นะพี่ ได้ไหม อันนี้มีไซส์ไหมหมวกอะมีไซส์นะ ใส่ได้ผู้หญิงผู้ชาย นี่ อันนี้เลยผมแจกอันนี้เลย นี่นะอันนี้นะเดี๋ยวเอาของผมแจกให้เขาโอเคย้ำอีกครั้งนะครับ Bucket Hat นะครับของ ซี ซี ดับเบิล โอ นะครับจากปกตินะครับห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับลดเหลือสี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทสามช่องทางนะ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ซี ดับเบิล โอ ดอท คอม แล้วก็ ไลน์ แอด ไลน์ แอด ไลน์ Official at ซี ซี ดับเบิล โอ Pop Up แล้วก็ ไลน์ ของแต่ละสาขาย้ำอีกครั้งหนึ่งที่ร้านก็มีขายนะ ถ้าเกิดอยากเดินไปที่ร้านก็ไปถามได้นะครับก็ลดราคาเหมือนกันเหมือนไลฟ์แต่ว่าถ้าเกิดอยากอยู่บ้านก็ซื้อออนไลน์ได้ ไลฟ์ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกสินค้านะครับวันนี้ถึงสิบสี่กุมภาพันธ์ซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรีโอเคขอบคุณนะครับ แล้วก็หมวกแก๊ปนะครับ หมวกแก๊ปอีกสองใบ